คือการชมด้วย
อ๋อ
keyword คำเดียวเช่นเก่งมากลูกดีมากลูกอะไรเงี้ยมันเป็น keyword ลอยๆเราต้องลงในรายละเอียดไง
อือหือ เช่นว่า
เช่นสมมติลูกเอารูปมาละวาดอะไรมาเอาพระอาทิตย์อะไรวาดวิวแล้วกันนะ
อ่า ค่ะ
อุ้ยสวยจังเลยลูกขา คุณแม่ชอบจังเลยนะที่หนูเนี่ยใส่สีผสมกันในพระอาทิตย์
อ๋อ
เห็นไหม
คือชมแบบมี detail รายละเอียดว่าสวยเนี่ยอย่าอะไรเรียกว่าสวย
ใช่ไหมเปล่าแล้วเราก็ไม่ต้องไปบอกว่างั้นการผสมสีหลายๆสีในพระอาทิตย์เนี่ยมันแปลว่าสวยนะ
อือฮึ อือฮะ
เราแค่บอกว่าคุณแม่ชอบจังเลย สังเกตคำพูดดีๆนะคะเพราะหลายๆคนบอกว่า
อืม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 
หนูเก่งมากลูกสวยมากลูกสีแดงสีเหลืองสีส้มผสมกันสวยมากลูก
อืม
อันเนี้ยปิดกั้น
อืม
ถูกไหม
ปิดกั้นไปอีก
แต่บอกคุณแม่ชอบจังเลย
ค่ะ
นะคะคราวนี้พอลูกเอารูปไปให้พ่อดูพ่อไม่จำเป็นต้องชอบพระอาทิตย์เหมือนกันนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อุ้ยแต่พ่อชอบตรงนี้มากกว่านะพ่อชอบจังเลยนะที่ลูกวาดภูเขาหลายๆหลายๆลูกเนี่ยมันแบบ มันทำให้ดูมีหลายมิติ
อือฮึ
อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันดูเหมือนภูเขาซ้อนกันพ่อชอบภูเขา
อืม
นะถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเด็กเขาก็จะเกิดความเชื่อมั่นขึ้นว่า
ค่ะ
อ๋อโอเคที่เขาตัดสินใจ ระบายสีแบบนี้ในพระอาทิตย์โอ้แม่ชอบแต่การที่เขาวาดภูอะไรภูเขาซ้อนๆกันเฮ้ยพ่อชอบนะคะ
อือฮึ
แค่นี้เด็กๆก็มีความภาคภูมิใจในตนเองแล้วล่ะค่ะ